วันนี้เรามาหนึ่งหนึ่งกับช่องเบียร์ป่องหนึ่งเฮ้ยเบียร์ป่องสาวเฮ้ยไม่ใช่ขเขาเเสียงผู้หญิงนี่วัานไหนแพ้ค่อยนี่หนึ่งลงช่องนะคะโ <laughs> ย้วว่าทําดําดําได้ไงอะ่ะทําเสียงป็นผู้หญิงอย่างนี้ได้ไงอะ่ะก็เหมือนเธอทำเสียงเด็กนั่นแหละไม่เราอยากทำเสียงแบบว่าเราหล่อแบบนี้ได้มั้งเหรอทําไงอะ่ะ อําสิงมันตุ้ตุ้ยยังไงหรอครับตีมือร์ชื่อหนังยินดีต้อนรับมาให้เราตบเล่นไม่รู้ให้เ,เขาให้เราตบเราไปดูเขาตบกันแน่นะไปรอดไหมวะว okay. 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 right. yeah. ิสาเกมิ่งเติมเกมทุกคนทุกที่ทุกคนเติมเกมแต่ตามคนจะง่ายคนจะปลอดภัยตอบใบราคาทุกคนเติมเองเ พี่พ่อคเลือกหลากหลายไม่ว่แอดไลน์หรือว่าคอจะทัเตเพจ<ะ>เติมเกมในราคาพิเศษวิาส์เกมมิ่ง yeah Let's go ขับจีหรือว่าวาโล่มีบรจกฟรีไฟล์หรือว่า R O v เ<ะ>ติมถูกเติมง่ายเติมสบายกับ,บใครแน่นอก็ต้องเป็นวริษัทเกมมิ่งไอไม่ต่อ s ไม่นอนนิง่งระบบตัวที่เว็บเดียไม่มีชิงเขาไม่เติมเขาไม่เติมเกมที่บิเกมมิ่ง e yeah. a เมื่อกำลังบอกคนดูว่าทำยังไงถึงจะได้เพิ่มเพื่อนในเกมรับเพื่อนในเกมหน่อยรับเฉพาะซัพพอร์เตอร์นะคะไม่ได้รับทุกคนนะคะต้องขออภัยด้วยนะเบียป๋องรับด้วยรับด้วยได้ไหมคะเฮ้ยเอฟซี MC คะ่ะไอ้เต้าไอ้เต้าเสียงสวยสวัสดีคะ่ะเบียป๋อง มาเปล่ามาเปล่ามาเล่นด้วยกันไหมคะพี่สาวมาเล่นกับน้องโซงีไหมครับเอีครเบียปองสามสามปองซาวอันนี้สามปองซาวอันนี้เปียเปียปองหนึ่งเปียปองอันนี้คือชื่อชื่อในเกมเหรอเออมันกรอบยังไงอ่ะมันจะกรอบแอดยังไงวะเนี่ยัอันนี้แบบนี้ต้องแอดไลน์ป่ะคะเพื่อนแบบจะได้แอดเกมได้อ่ะเร้่เแยไม่ออกแล้วไหนป๊อมเสียงอันไหนเสียงจริงแอดเพื่อนยังไงอ่ะเบียปอง เมียป่องสักเมียป่องนึงอุ้ยแจกไลน์ด้วยอุ้ยไม่ใช่แจกไลน์อ่ะอันนี้แบบไม่ใช่เราจะเอาไว้เพื่อที่จะแอดเพื่อนในเกมเอาวีธีเชคค่ะเราไม่ได้จะมีการนอกเหนือจากนั้นผมว่ามีคนดังมาแจกไลน์ผมด้วยอะ่ะทุกคนเมียป่องนึงเนี่ยเมียป่องนึงอะ่ะผมนั่งเชื่อใหม่ด้วยรูปโปรไฟล์แต่รูปหน้ากระจกเอาจัดไม่หวั่นใจยังครับเนาะ few moments ฝันดีฮะเอ้ยเบียบอกยังอยู่อีกเหรอยังอยู่อีกเหรอเนี่ยมิหนุ่มดูเล่นอาวียันจบเลยเหรอเนี่ยเขินแล้วหนชวนเบียป่องมาทำคอนเทนต์อะไรเดียวะ <c oughs> เล่นยังไงอะ่ะหนึ่ง <c oughs> น <c oughs> หนึ่งเ <c oughs> บ่าโหลเล่นเบ่าหนึ่งหนึ่งเบ้าไม่นอนหรอ,อไม่นอน,อน,อนว,วันน <c oughs> อเดี๋ยวคนนี้มาไงเพิ่งเข้ามา <c oughs> ผมจะอยู่กันสองต่อสองครับ หนึ่งตัวอะไรอะครับหนึ่ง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 ตัวอะไรดี่วะคนดูตัวอะไรดีขนาดขนาดตัวเลยหนึ่งหนึ่งไฮเลให้เละแล้วแต่เลยเอาตัวอะไรดี่วะคนดูอลิซเหรออลิซเมื่อไหร่เมื่อไหร่ตายเอลสูอหนึ่งหนึ่งเอลสูอหนึ่งหนึ่งเอลสูวันนี้เรามาหนึ่งหนึ่งกับช่องเบียร์ป่องหนึ่งไอ้เบียร์ป่องสาวเอ้ไม่ใช่วันนี้ก็เป็นการวอร์มมือไปก่อนแล้ววันไหนแบบ แบบสตรีมอะไรเงี้ยแล้วค่อยนิ่งๆแบบว่าอ๋อได้แบบหน้าขาวลงช่องอะไรเงี้ยโอเคได้เลยขอเสียงผู้หญิงได้ไหมจะได้มีหลักฐานไงขอเสียงผู้หญิงนี่เมื่อไหร่แพ้ค่อยนิ่งๆลงช่องนะคะอือโอ้วววทำทำทำได้ไงอ่ะทำเสียงเป็นผู้หญิงอย่างนี้ได้ไงอ่ะก็เหมือนเธอทำเสียงเด็กนั่นแหละไม่เราอยากทำเสียงแบบว่าหล่อๆแบบนี้ได้มั้งอ่ะอทำไงอ่ะ เอาไม่ได้อ่ะทำาเสียงแบบตุ๊ตัวยังไงหรอครับทำเสียงยังไงหรอครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้สตรีมก็มันก็จะไม่สามารถอัดคลิปได้ตอนที่เราเล่นกันเพราะว่าความจังเคลื่อนเต็มหยอกอะ่ะโอ้ยพี่ก็น่ารักเกินครับเสียงอ่ะหวานใจอ่ะโอเคอมีเยอะแล้วที่น่าคิดนานขนาดนี้กูว่า มามามาหนึ่งหนึ่งเอลซูแบบออเดิร์แล้วกันนะคะวันนี้โอเคเดีราเชิญเดีราเชิญไปนะไปสร้างงงยังไงวะหนึ่งหนึ่งอะเอลซูนะแล้วพี่ก็ไม่เคยเล่นอ่ะเอลซูพี่ไม่เซียนเลยอะเอลซูแคลรี่เอลซูพี่เอาของอะไรไปวะวินโน่เอาของอะไรอะเอลซูเอาของไหนเนี่ยใช่มาแล่ะ เล่นตามมีน้ำเกิดวัวมีสติมีสตีมตเมอร์ชื่อนังยินดีต้อนรับให้เราตบาเล่นไม่รู้ให้เขาให้เราตบแล้วเราไปดูเขาตบกันแน่นะจะรอดไหมวะศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสวินาทีเราต้องเอาอันนี้ไปซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ศัตรูไปด้วยกันอ่าต้องเอาอันนี้ไปย่อนไว้ตรงตไหนตรงไหนมันก็มีที่ซุ่มอยู่แค่พุ่มเดียวป่าว เฮ้ยผ no ิดผิดผิดผิดเล่นไงอ่ะเดี๋ยวปุ่ม yes, ส <Yes, ูมันอันไหนวะอัพหนึ่งทำไมอัพสองได้เหรอก็ไม่รู้เฮ้ยโดนด้วยเจ็บนั่นหน้าเจ็บนั่นหน้าเฮ้ยไม่โดนอของมาหน้าเฮ้ยอุ้ย 因为呢。 โอ๊ยจัดวป้องกูจะเตะหมดแล้วเราคลูกประโคบยังไงวะวย <laughs> จะตายกับบ้านก่อนได้ไหมวิน,นิยองไม่เคยเล่นเนีวสู่เลยไปอีกหลาคนก็อยู่นละ่ะนี่เราจะมาตบเขาหรือไม่เขาตบกันแน่ไหมเนะี่ยแม่ของเราอยู่เป็นคนเดียวเลยอะ เล่นเนลสุไม่เป็นเดี๋ยวก่อนเนออเจอผมรอนหน้ารอบหน้าวันนี้ผมแก้อ่อนให้เดี๋ยวรอบหน้าผมจะแก้มือผมจะไปซุ่มซ้อมเมลสู่มาแค่นั้นแ<อ>หละ <laughs> วันนี้เราหลอกให้เขาได้ใจไปก่อนวันนี้เราหลอกให้เขาได้ใจไปก่อนโอ้ย เอาเอียวกูไปอีกแล้วอุ้ยนั่นยังอะอ่าแมฆแล้วคองคองอันนี้อยู่คนเดียวแล้วนะอุ้ยปิ๊กปิ๊กนี่อุ้ย, <c oughs> ยคีบมึงก็ขยันดันยังไง ของอะไรวะแม่อุ้ยอ้ผมไม่เคยเล่นเดวสูผมเล่นไม่เป็นรอบหน้ารอบหน้าผมจะไม่ผมจะตึงให้ดูเล่นไหนวะแม่งอันนั้นอันไหนของมันของเราวะเนี่ย ยังไม่ถูกทำลายทิ้งให้ร้างเท่าบบทนะโยนและเด็ดขาดขอญาตยืดมั่งอันไหนของมันวะเนี่ยนี่ของเราอ่ะอุ้ยเจ็มั้น่ะผมขอญาตยืดฮิวผมขอ,อยืดฮิวมั่งน,นอะอ,งอยู่ไหนวะ ไอเวรนี่เล่นยากชิ๋วเองอุ้ยใจร้ายอุ้ย คนนี้มั้งคะไม่ไนัน,นัดสนนยครับขอขอระยะไปชิดอ่ะไม่ไนันนัดซูมไกลครับแอร์ครับเมื่อกี้ไม่ได้ใช้มือเล่นเมื่อกี้ใช้ตีนเล่นเนาะโอ้ยไม่หลบหรอไม่หลบหรอเติมบปเบาเฮ้ยเฮ้ยยืนนิวหรอยืนนิวเลยหรอเราอ่ะยานิวเลยหรอหอุมยเมื่อนะมีคลิปมะโค้เนะมื่อนะ วันนี้เขาเรียกว่าอ่อนไม่เว้ยวันนี้ยังไม่ได้เอาจริงในไหนก็มีใครกรับเชิญมาขอเล่นด้วยอนะเนาะก็ต้องให้เขาได้หน้านิดนึงเราจะไปตบเขาในร้า์สดตัวเองเหรอไม่ดีหนาเออก็ขอยอย่อนไมนนะ่เนาะผมก็ให้แบบว่าใครรับเชิญได้ใจไปนงั้นเลยผมไม่อยากจะทารุนผมขอร้อมอันนี้ผมซ้อมไม่เฉยอะไร โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ in uh ้ยอ้ยโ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 อ้ย่อ้ยโอ้ยโอ้ยคอ้ยโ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 อยิอ้ย่โอ้ยโ้ยเลยโอ้ยโ้ยอ้ยโ้ยโอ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 ้ยอ้ยโอ้ยโอ้ยโ้ยโอ้ยอ้ย้ยโอ้ยโ้ย้ย้ย ไปสวนคิวครับปสวนจบบ้าน บอกแล้วครับยังให้ผมต้องเอาจริงนะป่ะมันเน้นเนาะไม่เน้นคิวครับเน้นจบบาทมันเป็นเกมตีป้อมค่ะไม่ใช่กเกมคิว <c oughs> <c oughs> เอกว่าติบคิวโกงติบคิวตอนไหนอ่ะบอกตอนไหนวะบอกตอนไหนครับคุณบอกตอนไหนครับคุณเบียร์ป๋องหนึ่งคุณบอกตอนไหนครับคุณเบียร์ป๋องหนึ่งสิบคิวอ่ะอผมไม่เห็นผมไม่ได้อ่านไม่เห็นก็แสดงว่าไม่ผิด วันนี้แค่ออเดิฟโอเคตันล้อมหน้าล้อมหน้าเขียวปะล้อมหน้า10บคิวใช่ไหมผมขอไปซุ่มซ้อมก่อนนะคะวันนี้ผมถือว่าออเดิฟขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะคะไปแล้วไปแเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะคะวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนลนะขอบคุณะคะขอบทุะะบก,การรับชมป้าบุย Yeah, yeah let's go I ain't the first with the curse, with the thirst That I wanna be better, not worse Man, it hurts, I'm on this earth with my words And I put them all together, insert Cause I wanna have worth Working hella hard till they put me in the dirt Gonna go far, man, listen to my words Gonna-